บรรยากาศอยู่บ้านหนองทุ่งใหญ่ครับ ตอนนี้6 โมงครึ่ง อยู่ในเขตวัดป่าบ้านหนองทุ่งใหญ่ครับ ผมว่าสิขึ้นไปหาดอกกระเจียวอยู่เทิงดงพุ่นล่ะ มื้อนี้ในวัดเพิ่นมีผ้าป่า อยู่เทิงนี้สัญญาณเน็ตบ่มีครับ มีแต่ว่าน้อย แล้วถ่ายคลิปแล้วบ่สามารถโหลดได้ เคยถ่ายไว้แล้วสิไปโหลดอยู่บ้านช่วงบ่ายๆพุ่นล่ะ วันนี้วันที่ 12 ครับ เมษายน อากาศยามเช้ายามแลงก็เย็นสบายอยู่ พอยามเว็นร้อน ว่านแบกไผ่หมดมื้อ ไปเฮ็ดเถียงนาเมื่อวานเฮ็ดผู้เดียว เหลือแต่มุงหลังคา นี่เป็นเขตหลวงครับ ป่าหลวง สงวนไว้หาอยู่หากิน บ่ว่าสิเป็นเห็ดแหน่ ดอกกระเจียวแหน่ ผมว่าสิขึ้นมาหาทางนี้ล่ะ เนี่ยรถเพิ่นมาจอดหา เอาดอกกระเจียว มาแต่เช้าก็มาแต่ดึกๆ พุ้นติ หากินต้องออกแต่เช้า ทางดินทราย สองมื้อที่แล้วผมก็หานี่ มันบ่ทันออกเลยบุ เลยสิมาหาอีกมื้อนี้ สิได้บ่ ดอกกระเจียว ป่ายูคานี่ก็ของป่าไม้นะครับ มีแต่ที่หลวงหมดเด้นี่ ไปย่างเบิ่งเอานี่ก่อนครับ จะมีบ่ ดอกกระเจียว ถ้าเพิ่นบ่จูดนี่คือฮกคักเด้นี่ นี่ต้นหญ้าตัวนี้ ฮอดยามฝนเด้อ ถ้ามาเบิ่งเอา ขึ้นสูงกันเพียงหัวเข่า แล้วก็ฮกพร้อม หน่วยหยังวะเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ไปอีกจักหน่อยครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสิพาลงไปอีก พู้นทางใต้พู้น นี่มีแต่ป่ามันเพิ่นเนี่ยนี่ เขาเจ้าปลูกมัน ปลูกอ้อย คลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ